สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมารีวิวตามคำขอนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน สำหรับ Hino เจ โอ ห้า อี นะครับผม ตรงรุ่นบ้านเรา ตัวนี้ถ้าเป็นรถบ้านเราจะเป็นสเปค Dominator นะครับเครื่อง ยูโรห้านะครับ ข้อฝาสีแดง สี่สูบความมันเร็วสองร้อยสิบแรงม้า นะครับเกียร์หกสปีด คันนี้เหมาะมากสำหรับรถวิ่งล่องนะครับ สภาพนี้มายังไม่ได้ล้างอะไรเลย เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง นี่ครับ สวยกิ๊บเลย สำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะเอาไปทำเป็นรถวิ่งล่องนะครับ ก็ได้ล้อหก หกล้อเลยนะแต่อันนี้ถอดออกก่อน ก็คือรถที่มาจากญี่ปุ่นเขาจะถอดออกอย่างนี้ แต่เวลาลูกค้าซื้อไปก็ มีลูกค้าคนหนึ่ง ทักมาว่าอยากได้ไปทำกระบะคาโก้นะครับเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกันก่อน คันนี้เหมาะที่สุดเลยที่ผมดูอยู่ เหมาะมาก เป็นหัวตอนเดียวตามสเปคที่เขาต้องการ นะครับ จะให้เสียจูแล้วขึ้นกระบะให้เลย
ไหน
กระบะคาโก้ไหม รีมง remap ให้มันจบไปเลย เอามาฟังเสียงกันครับ หายากนะกว่าจะมานะครับ ห้า อี เพราะว่านานๆจะได้เห็นรถรุ่นนี้มาครับ ห้า อี ส่วนมากจะเป็น เจ็ด อี ซะมากกว่า มาแล้ว ไฟมาแล้ว เอาแบตบ่มีบ่เลย
กาวใส่กาวบ่ได้สต็อปบ่ได้
เอา เดี๋ยวบ่เนี่ยนี่ก็ นั่นเลย
กาวไหมขีดกาวไหม
เจ้าขึ้นมาขี่หมองจังทีเลยขวนไปเสเอาขวนมา
หมด
หอดพูด
เออเดี๋ยว เออ
อืม ค่าอย่างมันสิบ่หอด บ่มีแบต
ไปผมมีเขาสายจะรู้หลวม
เท
เป็นหมูหลวมบ่ก็หลวมบ่
ก็รวมเท รวมอยู่นี่ เอาสตาร์ทเบิ่ง บ่มีไฟหรอก
นี่ตายมันอยู่บนมือ
บ่มีไฟหรอก โอ้นั่นได้แล้วได้แล้วกาวหลวมไปเลย แตกตับบันนึง นี่ ติดแล้ว กาวหลวมจริงๆด้วย อันนี้ยังไม่รีแมปนะครับ สภาพนี้คือเพิ่งประกอบมา เอ๊ะ เปิดไม่ออก เออ ไอระบายไม่มี โอ้ ห้า อี นี่หายากนะ ดูสภาพหัวสวย นานๆจะมีมาทีหนึ่งครับเดี๋ยวรีวิวในเก๋งให้ดู ไฟหน้าใสเจ๋วเลย วิ่งทั้งสองข้างเลย เออถ้ารถไฟหน้าใสๆอย่างนี้นี่รถวิ่งน้อยนะครับ วิ่งไม่เยอะ กระจกอยู่ข้างประตูยูโรห้า เสียงนี้คือยังไม่รีแมปนะครับผม โอเคอยู่นะ โอเค เดี๋ยวจะเอาหัวลงให้ดูสภาพก่อน สภาพก็ สวยสดงดงาม ถ้า remap เสียงก็จะนิ่งกว่านี้แล้วก็นิ่มมากกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะตัดท่อเสียออกไปมันก็เลยระบบไม่เต็มนะครับ เข้ามาส่วนมากไม่มีท่อครับเขาเอาไปกินหมดแล้วครับเชียงกง เจ โอ ห้า อี ครับสองร้อยสิบ แรงม้า นี่ครับสภาพใต้หัวเก๋ง ใช้ไปเลยยาวๆเครื่องตรงรุ่นบ้านเรา อะไรเข้าศูนย์เข้าศูนย์ฮีโน่ได้เลยนะครับอะไร ตรงกันเดะเลย แค่ว่าบ้านเราไม่มี power shift gear นะครับ ถ้าเป็นฮีโน่บ้านเรายูโรห้าเนี่ยจะมีแคทอากาศหมดเลยนะครับ ท่อแคท ภาพเชสซีสวยๆเลย สวยงาม หลายคนบอกว่าอยากดูรีวิวหัวเชสซี บางคนเขาก็อยากได้รถที่เป็นหัวเชสซีอ่ะอยากมาเลือกเอาอยากมา สั่งต่อเอา นะครับคันนี้กระบะ ถ้าทำขึ้นแล้วก็น่าจะหกเมตรเจ็ดสิบหกเมตรแปดสิบน่าจะได้ครับ เพราะว่า หางยาวมากครับ ระบบเต็มเครื่องสวยระบบเต็ม เดี๋ยวเอาหัวลงก่อน ดูภายในก่อน เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ วันแดงซื้อนี่ไว้ ซื้อกล้องไว้ นี่ครับ ให้ดู ภายในสีดำนะครับ เป็นตัวใหม่ เขาเรียกว่าภายในดำ ไม่ใช่ว่ามันเปื้อนนะมันเป็นสีดำ พวกแอร์พวกอะไรก็จะเป็นดิจิตอลครับ จบพับไฟฟงไฟฟ้าเดี๋ยวไปดูไปควบคุมฝั่งนั้นดู ลูกค้าก็ให้หาให้นะครับผม จุดพับไฟฟ้าได้ไหมดูกัน อืมใช้ได้หมดทุกอย่าง ดูกระจกฝั่งซ้ายลงไหม อ่าใช้ได้ ฝั่งขวาล่ะ ฝั่งขวาก็ใช้ได้ ไม่น่าจะอยู่ที่หกแสนสี่หมื่นนะครับ ทิป เอ สามแสนหกหมื่น สามแสนหกหมื่นหกพัน ไม่จริงๆก็ โอ ดี โอ นี่แหละ หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผม ถือว่าวิ่งน้อยมากนะตัวเนี้ย นี่ถ้าตัดระบบออกมันจะขึ้นโค้ด เครื่อง ที่เสียงมันฉีกแป๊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 กเลยครับแต่ถ้า remap แล้วมันก็จะหายนิ่ม โอเคอยู่นะคันนี้ระบบเต็มนะครับ ระบบเต็มดี มีคู่มือให้ด้วย สวย พรมสวย ซักล้างก็ น่าจะสวยงาม เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจ แต่ผมว่าถ้าเอาก็เอา นี่แหละไม่สี่สูบก็ห้าสูบนี่แหละ แต่ถ้าเป็นรถอยากตรงสเปคก็ตัวนี้นะหายากเนี่ยที่แรกผมไม่เห็นนะนี่เพิ่งมา ที่ผมให้ลูกค้าดูผมว่าจะให้ลูกค้าดูนี่เป็นตัว เป็นตัว เจ็ด อี เจ็ด อี ก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวพาไปดู เป็นตัวอีกตัวหนึ่ง นี่ถ้าเป็นตัวนี้ก็มี แต่ตัวนี้จะเป็นหัวแคปนะครับ เจ็ด อี หัวแคป นี่ก็เป็นภายในสีดำเหมือนกัน หัวแคปแต่ลูกค้าอยากได้หัวตอนเดียว หัวแคปกับหัวตอนเดียวก็ราคาห่างกันประมาณสี่ห้าหมื่นนี่แหละ ภายในสีดำเหมือนกัน นี่ถ้าเป็นหัวตอนเดียวคัสซีเต็มนะครับ จะเป็นตัวนี้ นี่ครับตัวนี้เป็นเชสซีเต็ม เชสซีเต็มก็คือเต็มไปเลย แต่มันจะเป็นถุงลม ไม่ไม่มีปัญหาคำว่าถุงลมเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นแหนบได้นะครับ ทำเป็นแหนบให้ได้คุณอยากได้ช่วงล้อเท่าไหร่บอกมาเลยเลื่อน ออกมา หรือขยับเข้าไปได้หมดครับเอาถุงลมออก นะครับเป็นแหนบได้เพราะว่ารถเรายังไม่ทำทะเบียน เราสามารถขยับหน้าหลังซ้ายขวาได้หมดนะครับ คันนี้ก็สวยนะเชฟทรงเชฟซีสวย เป็นเครื่อง สองร้อยสี่สิบห้าสูบเป็นยูโรห้า แต่ผมแนะนำตัวนู้นดีกว่า ตัวนู้นจะโอเคกว่า สี่สูบนะครับของรุ่นบ้านเรา
ที่เกียรติระยอง นิ้วกล้วยเจ็ดสิบสาม มาร์คสี่ มาร์คเก้าพทักษ์สี่
นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่ง นี่ก็น่าจะร้อยเจ็ดห้านะครับตัวนี้ เป็นสี่สูบร้อยเจ็ดห้า เจ โอ ห้า ดี ร้อยเจ็ดห้า ตัวนี้มันแรงน้อยเกินไป แต่เชสซีสวย เชสซีสวยครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดู ถ้าเกิดชอบก็ตกลงราคากันก็ทำกระบงกระบะให้เลย นะ คันนี้ก็เป็นหัวแคป เชสซีสวยเหมือนกัน แต่ผมว่าคันนั้นโอเคกว่าสดสดมากเลยคันนั้นอ่ะผมชอบเลย เจ โอ ห้า อี นะครับสดมากคันนี้ ยางรอ โอเคครับสวัสดีครับ